สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็ยังจะพาตะลุยดงว่าน กันไปเรื่อยๆนะคะ ว่านวันนี้ที่จะพูดถึง เป็นว่านเก่าโบราณ ต้นนี้ได้มาในนามของว่านมหาเมฆนะคะ ทีนี้พอค้นในตำราเก่า อย่างเช่นตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี ท่านจะระบุเอาไว้ เป็นสองชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งท่านระบุไว้ว่าว่านมหาเมฆ ต้นแดง กระดูกใบแดง กระดูกใบและยอด แล้วก็ดอกแดง ดอกเหมือนดอกระกำ หัวเหมือนไพล เนื้อในมีสีเขียวอ่อน ว่านนี้มีอานุภาพมาก ถ้าจะกินเสกด้วยอิติปิโสสามจบ เสกเมื่อตอนเมฆจับแสงอาทิตย์และเอาหัวว่านนี้มาทาตัว กินมีกำลังมากคงทนต่อปืนหอกดาบธนูหน้าไม้ จังงังด้วย แก้จุกเสียดแน่นท้องดีนักแล ส่วนว่านมหาเมฆอีกชนิดหนึ่งท่านระบุว่าต้นและหัว เหมือนว่านนางทองคำต้นแดง กลางใบแดง ผ่าหัวออกมาเนื้อในสีม่วงใช้ฝนทากับน้ำสุราแก้พิษงูทุกชนิด ถ้าท่านแบ่งเป็นสอง สองชนิดแบบนี้นะคะ ต้นที่เรามีจะไปเข้ากับชนิดที่สองคือว่านมหาเมฆเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นว่านกลุ่มขมิ้นถ้าเขาผ่าเนื้อในหัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่มีสีเขียวอ่อนๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็จะเรียกรวมเหมาเป็นว่านมหาเมฆทั้งหมดซึ่งจริงๆมันก็จะมีอีกหลายตัวมากเช่นว่านเมฆเมฆดำ ขมิ้นดำว่านใจดำอะไรอีกหลายอย่างที่จะแบ่งแยกย่อยออกไปเนาะเราก็เลยอยากจะพยายามที่จะสืบค้นว่าจริงๆแล้วมันเออรวมไปถึงพวก ว่านมรกตว่านอะไรด้วยมันก็จะคล้ายๆกันไปหมดเนาะ ทีนี้ ที่ท่านระบุเอาไว้ต้นแรกที่ท่านบอกว่า ต้นแดงกระดูกใบแดงต้นนี้ก็จะไม่ใช่ละแต่ก็ต้นนี้ก็ไม่น่าจะใช่ในเป็นมหาเมฆตัวแรกอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เนื้อในหัวน่ะจะเป็นสีม่วงจัดมาก เราเคยผ่าดูตั้งแต่ก่อนที่จะเอาลงปลูกในปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้นนี้จะเข้ากับประเภทที่สองก็คือ ต้นแดง แล้วก็ กลางใบมีสีแดง แล้วก็หัวจะเป็นสี ม่วงเข้มนะคะ คือที่เขาให้ชื่อมหาเมฆเพราะว่าเขาบอกว่า มันเหมือนกับสีของเมฆไหม อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ ทีนี้มาดูอีกตำราหนึ่งนะคะ ตำราเนี่ยคือเกิดขึ้นหลังกับตำราเล่มแรก ก็จะเป็นการรวมเอา หลายๆตำราที่ปรากฏก่อนหน้านั้น ของสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทย มารวบรวมเอาไว้นะคะ พูดถึงว่านมหาเมฆไว้ว่า ว่านนี้นิยมเล่นกันมานานหลายร้อยปีแล้ว เพราะมีชื่อในทางอานุภาพมากอยู่ ทั้งหายากอยู่เหมือนกัน ลักษณะต้นแดง ใบใหญ่ขนาดต้นคันธมาลา คือว่านเก่าเนี่ยเราอาจจะปวดหัวกับการเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมาไปหน่อยนะคะ อย่างนี้เราก็ต้องไปหาว่านคันธมาลามาเปรียบเทียบ กลางใบเป็นสีแดงเข้มตลอดไปถึงยอด กลางใบเป็นสีแดงเข้มตลอดไปถึงยอด ลงหัวคล้ายขิงหรือไพลเนื้อในหัวเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีม่วงแก่แกมสีฟ้า ก็เดี๋ยวถ้าแก่เต็มที่เราจะลองผ่าให้ดูนะคะ ของเราจะเป็นสีม่วงแก่แกมสีฟ้าอย่างชัดเจนเลย ถ้าสมมติว่าว่านเขาสมบูรณ์เต็มที่นะคะ หัวนี้ถ้าทิ้งไว้หลายๆปีจะกลายจากสีม่วงเป็นสีเหลืองไปได้ มีดอกออกเป็นพวงเหมือนดอกระกำหรือดอกคำเวลามีดอกแล้วประเสริฐนัก ยังไม่เคยเห็นออกดอกนะคะ ประโยชน์เวลาจะกินหัวว่านนี้ให้เสกด้วยคาถานโมพุทธายะและอิติปโสภควาถึงภควาติ และเวลาจะเสกให้มองดูเมฆ เมื่อเวลาเมฆเข้าบังดวงอาทิตย์จึงเสกคาถาและกินหัวว่านนี้หรือทาตัว ยิ่งเสกได้ในวันที่มีจันทระ อุปราคาหรือจันทรุปราคาด้วยจะ ยิ่งดีหนักแล โดยพอเริ่มจับก็เริ่มเสกพระคาถาจนถึงมืดมิดหมดดวงจึงเอาหัวว่าน ออกทาตัวท่านจะสำแดงอานุภาพทำให้ใครๆมองไม่เห็นตัว และปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาทุกประการ ถ้าได้กินว่านนี้เข้าไปด้วยจะยิ่งเพิ่มพูนอานุภาพ มีกำลังเจ็ดช้างสาร หอกดาบธนูหน้าไม้จะพุ่งหรือยิงมาเท่าใดเท่าใดมิได้ถูกต้องผิวกายให้ระคายเคืองเลยสักน้อย ในตำรายังกล่าวไว้อีกว่าเมื่อกินว่านนี้เข้าไปแล้วจะมีกำลังมากอาจถอนต้นตาล ต้นยางขึ้นได้โดยง่ายแม้แต่ช้างสารก็อาจจับยกขึ้นได้ข้าศึกศัตรูสักสิบคนก็ไม่สามารถจะมาจับเราได้พร้อมทั้งยังอยู่คงกระพันชาตรีอีกด้วย ประโยชน์ทางยาใช้หัวหั่นดองสุรากินกับสตรีที่คลอดบุตรใหม่ๆ อยู่เรือนไฟ เป็นยาช่วยรัดมดลูกให้ยุบตัวได้เร็วดี แก้การปวดและอักเสบมดลูก ทำให้มดลูกยุบตัวเข้าอู่ และยังใช้เป็นยาแก้จุดเสียดแน่นท้อง ท้องร่วงได้ดีอีกด้วย การปลูกใช้ดินร่วนๆปลูกโดยเอาหัวว่านวางลง แล้วเอาดินกบอย่ากบดินให้แน่นให้หัวว่านโผล่บ้างนิดหน่อย น้ำที่รดให้เสกด้วยอิติปิโส สามจบเสมอแล้วจึงรดพอเปียกทั่วเท่านั้น ควรระมัดระวังในความสะอาดและสิ่งสกปรกอย่าให้กลายว่านนี้ หมายเหตุว่านชนิดนี้ถ้าหัวเป็นสีเขียวให้เรียกว่าว่านมรกต ถ้ากลางหัวว่านมีจุดดำๆเรียกว่าว่านใจดำ มีสรรพคุณเช่นเดียวกับว่านมหาเมฆเหมือนกัน นะคะ ก็เลย เอามาเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องของ ว่านมหาเมฆนะคะ ว่าลักษณะคร่าวๆและประโยชน์สรรพคุณความเชื่ออิทธิฤทธิ์เป็นอย่างไร นะคะ แล้วเดี๋ยวในลำดับต่อไปก็จะพูดถึงว่านใจดำแล้วก็ว่าน มรกต ต่อไปเลยนะคะ ก็ อย่างน้อยเราก็ต้องรู้รู้ลักษณะคร่าวๆก่อนนะคะ แยกสีดอกสี แยกสีหัวกลิ่น รสของหัวแยก สีลำต้นแยกสีกลางใบแยกกระดูกใบ ค่อยๆแยกออกเราก็จะพอลำดับ ว่านได้อย่างคร่าวๆนะคะ ก็เป็นความยุ่งยากซับซ้อนของกลุ่มว่านกลุ่มขมิ้นนี้แต่ก็เป็นเสน่ห์ที่เซียนว่านทั้งหลายจะเสาะแสวงหาว่าน ตามตำราหรือตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่